ส่วนการเตรียมความพร้อมเรื่องของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีการคำนวณสส 400 เขต โดยมีการนำข้อมูลราษฎรทั่วประเทศเนี่ยมาคำนวณทีนี้เนี่ยก็มีความกังวลจากอดีตกกต.ว่าการนำเอาคนที่ไม่มีสัญชาติไทยมานับรวมด้วยเนี่ยจะเกิดปัญหาตามมาภายหลัง
ครับ
เรื่องนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งก็เลยมีการต้องมีการชี้แจงเรื่องของการคำนวณจำนวนราษฎรนะคะว่าต้องยึดตามทะเบียนราษฎร รวมถึงผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทยด้วย ซึ่งก็เป็นไปตามที่กฤษฎีกาให้ความเห็นชอบ เช่นเดียวกับการคำนวณเหมือนการเลือกตั้งในปี 2562 ที่ผ่านมา พร้อมกับมีการเปิดเผยไทม์ไลน์แบ่งเขตเลือกตั้งสสว่าจะเร่งให้เสร็จภายในเดือนนี้ค่ะ ยืนยันว่าพร้อมเลือกตั้งไม่ว่าจะยุบสภาหรือว่าอยู่ครบวาระก็ตามค่ะ นายปกรณ์มหรรณพกรรมการการเลือกตั้งกล่าวถึงกรณีที่มีการระบุว่ากกต.ไปขอเวลารัฐบาลในการเตรียมการจัดการเลือกตั้งรวม 45 วันว่ากกต.ไปพบเพื่อชี้แจงถึงความจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาเพื่อจัดการเลือกตั้ง หลังจากที่กฎหมายมีผลบังคับใช้แล้ว ทั้งให้เวลากกต.ในการแบ่งเขตเลือกตั้ง ขณะเดียวกันก็ต้องคำนึงถึงพรรคการเมืองที่ต้องมีเวลาคัดสรรผู้สมัครรับเลือกตั้งสสให้ถูกต้องตามกฎหมาย จึงจำเป็นต้องเผื่อเวลาให้กับพรรคการเมือง ทั้งนี้ในวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ค่ะทางกกต.จะเชิญพรรคการเมืองร่วมประชุมเพื่อทำความเข้าใจในเรื่องค่าใช้จ่ายของผู้สมัครและพรรคการเมือง รวมถึงการทำ primary vote เพื่อให้พรรคการเมืองส่งผู้สมัครได้อย่างถูกต้อง ย้ำว่ากกต.พร้อมแล้วที่จะจัดการเลือกตั้งให้ชอบด้วยกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นการยุบสภาหรือว่าสภาอยู่ครบวาระค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็ยังได้มีการเปิดเผยกรอบระยะเวลาการทำงานของกกต.ด้วยนะครับว่าวันที่ 4 ถึง 13 กุมภาพันธ์นี้เนี่ยจะมีการปิดประกาศรูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งเพื่อจะได้รับฟังความคิดเห็นของบรรดาพรรคการเมืองและก็ประชาชนนะครับจากนั้นวันที่ 14 ถึง 16 กุมภาพันธ์ทางกกต.จังหวัดเนี่ยก็จะมีการสรุปแล้วก็ทำความเห็นเลือกรูปแบบเขตเลือกตั้งที่เหมาะสมเพื่อจะนำเสนอกับกกต.กลางนะครับโดยในวันที่ 20 ถึง 28 กุมภาพันธ์ทางกกต.กลางเนี่ยจะมีการพิจารณารูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งซึ่งคาดว่าในระยะเวลา 1 วันเนี่ยจะพิจารณาไม่ต่ำได้ไม่ต่ำกว่า 100 เขตนะครับ
ส่วนกรณีการประกาศจำนวนสสแต่ละจังหวัดพึงมี ซึ่งคิดจากข้อมูลการประกาศจำนวนราษฎรทั่วราชอาณาจักรณวันที่ 31 ธันวาคม 2565 โดยรัฐธรรมนูญมาตรา 86 กำหนดให้ใช้จำนวนราษฎรทั้งประเทศ ตามหลักฐานทะเบียนราษฎรที่มีการประกาศปีสุดท้ายก่อนปีที่มีการเลือกตั้ง ซึ่งการประกาศจำนวนราษฎรทั่วราชอาณาจักรของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยจนถึงปี 2557 จะประกาศจำนวนราษฎรรวม ต่อมาในปี 2558 เป็นปีแรกที่สำนักทะเบียนกลางประกาศโดยแยกชายหญิงของคนที่มีสัญชาติไทยและคนที่ไม่มีสัญชาติไทยและปฏิบัติเรื่อยมาจนมาถึงการเลือกตั้งในปี 2562 ซึ่งการคิดจำนวนราษฎรต้องคิดยอดรวมอย่างเดียวซึ่งที่ผ่านมาคณะกรรมการกฤษฎีกาก็มีความเห็นสอดคล้องกับกกต.ว่าการคิดจำนวนราษฎรนั้นก็ต้องคิดรวมทั้งหมดของบุคคลที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย โดยชอบด้วยกฎหมายต่อให้ไม่มีสัญชาติไทยก็ตาม
ครับ
เพราะว่าถือว่าเขามาอยู่เมืองไทยเขาเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย
ครับถึงแม้ว่า
ก็ต้องคิดรวมไป
กลุ่มนี้อาจจะไม่ได้มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ว่าเขาก็ถือว่าอยู่ในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ